นี่ได้อยู่นะเพื่อนๆ ง่ายๆ สไตล์ยายต๊ะ ช่วงข้าวรากหมากแพงอะไรทำได้เองก็ทำเอาเองเนาะ นี่ แค่ฟังเขานะคะ ขนมปังอันนี้แค่ฟังฝรั่งเขาคุยกัน ก็เลยประดิษฐ์ประดอยเอามาทำเอง สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา วันนี้จะมาทำขนมปังให้แฟนยาย ลองทำดูครั้งแรกนะคะ เมื่อวานไปเดินเล่นกับเพื่อนๆ แล้วเห็นเขาคุยกันนะ พวกฝรั่งเขาคุยกัน เขาบอกว่าแป้ง 500 กรัม เบียร์ 1 ขวด แล้วก็ผงฟู 1 ห่อ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร แล้วก็ใส่พวกธัญพืชนะ นี่ยายมีงา แล้วก็มีเมล็ดทานตะวันอะไรเงี้ย เดี๋ยวมาดูกัน ยายเห็นสูตรมันง่ายๆ นะ ยายก็เลยอยากลองทำดูเนาะ นะคะ แป้งครึ่งกิโล เกลือหน่อยนึง ไม่ต้องทำอะไรมากมาย ผงฟู 1 ห่อ เขาบอก 1 ห่อมันเยอะไปนะเนี่ย เยอะไปเลย 1 ห่อ แต่เขาบอกว่า 1 ห่อ 1 ห่อก็ 1 ห่อ ตามเขา เห็นเขาพูดกัน เบียร์ 1 ขวด มาดูกันว่าหมูหรือจ่า <laughs> ไปปั่นทีนี้ <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน มาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะโรยพวกนี้ลงไป ชุดชุดชุด แล้วค่อยไปโรยข้างบนอีก <laughs> อันนี้แค่ได้ยินเขาพูดมานะ <laughs> แค่ได้ยินเขาพูดมาก็เลยอยากทำตาม เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะหมูหรือมันจะจ่า ครั้งแรกนะคะ ใส่ไปเยอะๆ เลย เพื่อสุขภาพ เมล็ดธัญพืช มา ไปอบทีนี้ ง่ายๆ เด้อนี่ สไตล์ยายต๊ะ นี่เพื่อนๆ เข้าท่าเว้ย เดี๋ยวเอาออกก่อน ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวยายจะเอาออกมา มันยังร้อนอยู่เลย นี่เห็นไหม เข้าท่า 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 นี่ได้อยู่นะเพื่อนๆ ง่ายๆ สไตล์ยายต๊ะ ช่วงข้าวรากหมากแพงอะไรทำได้เองก็ทำเอาเองเนาะ นี่ แค่ฟังเขานะคะ ขนมปังอันนี้แค่ฟังฝรั่งเขาคุยกัน ก็เลยประดิษฐ์ประดอยเอามาทำเอง ไม่ ถ้าอะไร บางสูตรเห็นเขาพูดกัน โอ้ย ต้องแช่ไว้คืนหนึ่ง แล้วเขามาทำหลายชั่วโมงอะไรอย่างงู้น เขาใส่ไอ้นั่นนะ เขาใส่อะไรนะ ที่ว่ามันต้องรอน่ะ ผงยีสต์ แบบนั้น งั้นยายผ่าน ไม่ใช่สไตล์ยาย สไตล์ยายชอบอะไรที่ง่ายๆ เร็วๆ ทีนี้เขามาฟังสูตรนี้เขาคุยกัน มันง่ายๆ เร็วๆ ยายก็เลย เอ๊ะ ลองดู จำกันเลยไม่อาเอื้อยตา <laughs> ว้าย เอื้อยตานี่ โอ้ย ร้อน นี่ ด้านนี้ไม่ค่อยสวย อันนี้มันแล้วแต่มันจะฟูเนาะ เราทำอะไรเขาไม่ได้ อยู่ที่เขาจะฟู เราก็หันมาด้านสวยให้ FC ดู แล้วลองชิม ยายไม่กินขนมปัง ยายไม่กินหรอก รอให้แฟนยายมากิน <laughs> ทำให้แฟน เข้าท่า เข้าท่า